สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮามาพร้อมกับคำถามที่ถามว่า ใบบักฮุ่งที่เฮาสอยลงมาแล้วมีเพลี้ยติดลงมาทั้งตัวอ่อนตัวแก่บักฮุ่งที่เป็นเพลี้ยแล้วก็เป็นราดำเฮาสิมีวิธีจัดการจั่งใดจั่งสิปลอดภัยและก็ได้ประโยชน์สูงสุด ใบบักฮุ่งที่เฮาสอยลงมาแล้วมีเพลี้ยติดลงมาทั้งตัวอ่อนตัวแก่นะคะ ท่านผู้ชมจะเอาถิ่มไว้ในสวนนะคะ อาจจะก่อไฟเผาถิ่มหรือจะเอาไปมุดลงในน้ำยาล้างจานหรือน้ำยาซักผ้าก็ได้นะคะ นี่นะคะสะสมไว้แบบนี้หลายๆใบ หลายๆใบนี่ครูหนูเพียรก็บ่กล้าเอาถิ่มนะคะบ่กล้าเอาถิ่มลงในสวน จะถิ่มข้ามไปสวนอื่นไปที่อื่นก็ย้านมันกลับมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับในเมืองเนาะย้านมันควันอูดเอานะคะท่านผู้ชมถ้าอยู่ในป่าในดงหรือว่าอยู่ตามท้องทุ่งท้องไร่เฮานี่ก็เผาได้เลย แต่สำหรับครูหนูเพียรก็จะใส่วิธีแช่ลงในน้ำยาล้างจานนะคะ ใส่ลงในกะละมังใบใหญ่แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะมดก็ยังตามมาอยู่ ทั้งมดทั้งเพลี้ยทั้งเชื้อรานะคะ ถ้าเขาโดนน้ำยาซักล้างนี่ก็บ่เหลือแล้วค่ะ ถ้ามันหล่นกะละมังออกไปแบบนี้ก็ ต้องเอาใส่กรรไกรตัดนะคะตัดให้มันพอดีกับกะละมังนะคะ ใบบักฮุ่งที่เหลืองแล้วก็หล่นลงมาเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นร่องรอยของเพลี้ยนะคะ เพลี้ยจะมีอายุประมาณ1เดือนนะคะ แล้วเขาก็จะตายไป แล้วก็ลูกหลานของเขาก็จะถูกมดเก็บไปที่กิ่งก้านอื่นที่ยังเขียวอยู่นะคะนี่ค่ะครูหนูเพียรเก็บมาใบบักฮุ่งที่หล่นอยู่นะคะนี่ค่ะ จะเห็นร่องรอยอยู่ แต่ว่าตอนนี้นี่บ่มีมดเลย แสดงว่าเขาบ่มีเพลี้ยแล้วนะคะ เพลี้ยตายแล้ว แล้วก็ลูกของเพลี้ยเขาก็จะไปกิ่งใหม่แล้วนะคะ เฮาก็บ่นิ่งนอนใจนะคะบ่ไว้ใจ เอามาแช่น้ำยาล้างจาน ถ้าเสียดายน้ำยาล้างจานเนาะบ่อยากใส่ถ้ามีขี้เถ้าก็ใส่ขี้เถ้าแทนนะคะ นี่นะคะ ใบบักฮุ่งที่มีเพลี้ยค่ะท่านผู้ชมแช่ไว้ประมาณ10นาทีเพิ่นก็ตายละค่ะ ไข่ก็จะฟอไปตัวเพลี้ยก็ตายไปเชื้อราก็อยู่บ่ได้ละค่ะ เชื้อรากับน้ำยาล้างจานนะคะ เอาอยู่ค่ะท่านผู้ชมวิธีนี้บ่ต้องห่วงว่าเพลี้ยที่เฮาเก็บมาเขาจะกลับไปขึ้นต้นบักฮุ่งอีกนะคะ10นาทีก็เอาออกแล้วก็ทิ่มเข้าไปในสวนได้เลยนะคะ กลายเป็นปุ๋ยหมักไปในตู้เลยค่ะ เป็นเศษวัชพืช แต่เอายายๆไปอย่าเอากองไว้นะคะ เพราะว่าในผงซักฟอกก็จะมีส่วนประกอบของสารเคมีที่ถ้ามีปริมาณมากก็จะสามารถทำลายรากพืชได้คือกัน ถ้าเป็นขี้เถ้าก็ใส่ประมาณ 4-5 กำมือนะคะ ได้เลยค่ะ ส่วนบักหุ่งที่เป็นเพลี้ยนะคะ เป็นเพลี้ยแล้วก็เป็นราดำนะคะ ก็ยังใช้บริโภคได้นะคะ แต่ว่าเฮาจะต้องพิถีพิถันในการล้างแล้วก็พิถีพิถันในการปอกเปลือกนะคะท่านผู้ชม เฮ็ดจั่งใดเชื้อราที่อยู่บนผิวของมะละกอจั่งสิออกไปแล้วก็ตายอย่างแน่นอนนะคะ ฝ่อไปอย่างแน่นอน เชื้อรานะคะ แล้วก็เพลี้ยแป้งอาจจะมีแม่มีลูกติดอยู่ที่หน่วยบักหุ่ง เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิปลอดภัย แล้วก็เฮาแน่นอนว่าเฮาสามารถกำจัดเขาได้นะคะ ก่อนที่จะนำไปปอก เอาไปแช่ลงในน้ำเกลือนะคะ ถ้าเป็นใบเฮาเอาแช่ลงในน้ำยาล้างจานได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหน่วยนี่เฮาสิเอาไปกินไงท่านผู้ชม เฮาก็บ่อยากแช่ลงในน้ำยาล้างจานเนาะ มันอาจจะมีสารเคมีที่บ่ดีต่อสุขภาพเฮา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ แล้วก็สามารถทำลายไข่เพลี้ย ตัวเพลี้ย แล้วก็เชื้อราได้นั่นก็คือน้ำเกลือนั่นเองนะคะ มันจะได้ท่วม จะได้ท่วมนะคะ หนึ่งกำมือค่ะ แช่ไว้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเสียดายเกลือเนาะ สิกินบักหุ่งแต่ละเทื่อ มันเสียดายเกลือ ท่านผู้ชมก็ใส่ขี้เถ้าได้นะคะ ขี้เถ้าเป็นด่างจัดค่ะ เพลี้ยและก็ราบ่สามารถสิทนได้นะคะ ถ้าจะใส่ขี้เถ้าก็ใส่สองกำมือคือกันนะคะ แช่ไว้ประมาณ 10 นาทีคือกันค่ะท่านผู้ชม ก็ได้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้ผู้อื่นเบิ่งนำนะคะ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนูเพียรแหน่เด้อ แล้วก็กดติดตามให้ครูหนูเพียรนำแหน่เด้อค่ะ บางคนก็บอกว่าฟังไปจนเพลินก็ลืมกดติดตามให้ ลืมกดอิหยังนะคะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ